สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาย่างนะครับ เป็นเตาย่างรุ่น 85 เซนนะครับของไทยฟลาเวอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับใหม่นะครับ แต่ทำไมต้องทำคลิป ตัวนี้เนี่ยมีปัญหาตรงที่เขาจะมีรอยยุบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เกิดจากการขนส่งนะครับ เป็นของใหม่แกะกล่องนะครับ ยังไม่เคยใช้นะครับ แต่มีตำหนิจุดเดียวคือจุดนี้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ มองหาเตาปิ้งย่างแบบแก๊สนะครับแต่ก็ไร้ควันนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบไม่สนใจรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ แต่การใช้งานปกติเนี่ยตัวนี้จะเหมาะมากเลยนะครับ มีจุดเดียวที่มีปัญหาคือจุดนี้นะครับ นี่ผมบอกให้ชัดเลยนะฮะนี่ฮะถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะนี่ฮะ จุดเดียวนะครับก็คือยุบนะครับ ตรงที่แผ่นบังไฟนะครับ แผ่นบังไฟจุดเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวยกมาดูเลยนะครับ นี่นะครับชี้ให้ชัดนี่นะครับ จุดเดียวนะครับ คือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ นอกนั้นปกตินะครับเป็นของใหม่นะครับ มีตำหนิแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านที่มองหาเตาปิ้งย่างนะครับ แบบแก๊สไร้ควัน นะครับ ไม่สนใจ ภาพลักษณ์ของตัวสินค้านะครับ เน้นใช้งานจริงนะครับ อันนี้เหมาะนะครับ เป็นของใหม่นะครับ แต่มีตำหนินะครับ มีตัวเดียวนะครับ สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อนะครับ 0992863083 นะครับ 0992863083 นะครับ สามารถสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ นัดเจอได้นัดส่งได้นะครับ ได้เห็นของจริงก่อนจ่ายตังค์ด้วยนะครับ นี่นะครับ เห็นให้ชัดเลยนะครับเป็นของใหม่นะครับ ใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ยกเว้นจุดเดียวที่มีตำหนินะฮะตรงนี้นะฮะนะครับ รีบเลยนะครับ มีตัวเดียวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ